สวัสดีครับ อยู่กับช่อง K Interest วันนี้จะพามาดูสวนผลไม้นะครับ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี
นี่เขียว
อ๋อ มันมีหลายรุ่น
เออ เนี่ย ลูกแดงๆ เนี่ยเห็นถุงเลยฮะ
อืม
<laughs> ป้านั่งหอนะใช้โต๊ะมานั่งป้าปล่อยไว้อย่างเงี้ย เลือกดูลูกแดงๆ เดี๋ยวมันจะแตก เมื่อวันใน เมียมวนมาเก็บดูว่าแม่เริ่มแตกแล้วนะ ก็แตกแล้ววะ
พื้นเอ่อพื้นดินเนี่ยนะครับ พื้นดินของบริเวณตำบลชะอมเนี่ยเอ่อมันก็จะเหมาะกับการทำสวนผลไม้นะครับ บริเวณรอบๆของตำบลชะอมเนี่ยก็จะมีอ่า สวนผลไม้หลายอย่างนะครับ ก็จะมีทั้งเงาะนะครับ ทุเรียน นะครับ แล้วก็เอ่อส้มโอ แล้วก็มะยงชิด ก็วันนี้ก็พามาดูสวนมะยงชิดนะครับ ที่กำลังออกขายอยู่ในขณะนี้นะครับ มะยงชิดของป้าแกนี่แกก็ปลูก แบบเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แกไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไร คือปล่อยไว้ธรรมชาติ น้ำก็แทบไม่ได้ลดครับ ก็มันก็ยังออกลูกนะครับ ก็ออกลูกให้ดกอยู่นะครับ อันนี้เก็บไป สามสี่ รุ่นแล้วครับ นะครับมะยงชิดมันก็จะออกเป็นรุ่นๆนะครับ ก็วันนี้ก็พามาดูสวนผลไม้นะครับ ก็มีพามาเก็บมะยงชิด สำหรับใครที่ต้องการที่ดิน ปลูกไว้ทำบ้านพักตากอากาศนะครับ ไว้ทำสวนเกษตรนะครับ ทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่นะครับตำตำบลชะอมเนี่ยก็เหมาะสำหรับนะครับ เหมาะที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับตำบลชะอมเนี่ยก็นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีน้ำตกหลายสายแล้วนะครับ มีลำธารนะครับ มีรีสอร์ท แล้วก็ ก็จะเป็นแหล่งผลไม้นะครับ เป็นแหล่งผลไม้ก็คือมาตำบลชะอมเนี่ยก็จะมีพอถึงหน้าผลไม้หน้าทุเรียนหน้าเงาะก็จะมีขายตามข้างทางนะครับ นะครับ แล้วก็จะตำบลชะอมเนี่ยก็จะเป็นแหล่งไม้ล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ
เลยนะป้า ก็ยังว่าที่เทียบเมื่อกี้กูปลูกอะไรจะกินไม่ได้เลยไงว่าอย่างนั้นกูจะปลูกแม่งทำไมอย่างนั้น เดี๋ยวปีหน้าป้าจะลองเอาปุ๋ยใส่กวาดกกให้เปลี่ยน ดูง่ายหรอกที่มี ถึงบอกง่ายว่าหาจิกีก็แม่เก็บให้จิกีก็ไปเออ มันก็มีเยอะเหมือนกันละ มึงจะมาเอามึงก็ ของยายหลอดโอ้ยแต่ วานนี่ก็ลูก ดองก็มาเอากัน อืม มีเน่าเหมือนกันแหละเนี่ยเก็บกันอยู่เนี่ยใกล้กี
<laughs>
<laughs>
แตกๆก็มี
มึง มึงกินรุ่นหลังเถอะมึงกินรุ่นหลังเถอะ
สำหรับ ลูกค้าหรือใครท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อดูที่ดินเรามีที่ดินหลายแปลงนะครับก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ไอ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ มีแค่สี่ตัวครับ I ไอ ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับในช่อง K Interest สวัสดีครับ